ยภายในงานบุญท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ทั้งที่มาร่วมงานบุญที่วัด และร่วมงานบุญทางออนไลน์ ปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ร่วมการประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรไตรภพ จำนงจิต เป็นผู้แทนคณะเจ้าภาพนำกล่าวคำถวาย จากนั้นทุกท่านได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ทั้งยังได้น้อมถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ ภาคบ่ายหลังจากได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันแล้ว ก็ได้ประกอบพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยมีกัลยาณมิตรไตรภพ จำนงจิต และกัลยาณมิตรสมบุญ Watkins เป็นผู้แทนคณะเจ้าภาพนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีและสาธุชนทุกท่าน ก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และนำคณะสงฆ์ให้พร เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่มาร่วมงานบุญทุกท่าน จากนั้นก็ได้รับฟังปกิณกธรรมจากพระมหาสุขสันติสุปภาโส เรื่องประวัติพระภากุลเถระ ซึ่งท่านเป็นพระอรหันต์ผู้เป็นเลิศในด้านมีอาพาธน้อย หรือป่วยน้อย แต่กว่าท่านจะได้เป็นเลิศด้านนี้ ไม่ใช่เป็นเพราะผลบุญที่ทำแค่เพียงชาติเดียว หรือทำกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น แต่ท่านต้องบำเพ็ญบุญอย่างตลอดต่อเนื่องยาวนานถึงแสนกัป โดยทำบุญไว้ในกาลสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากถึง 4 พระองค์ด้วยกัน